ยังรอพี่รอรอรอผู้สูงอายุแป๊บช้าช้าช้านิดนึง
Manager ช้าตลอดแก่แล้วแก่เลย
อ่ะสี่สามสองอ่ะไปบวชมาเป็นยังไงบ้างคะ
ไปบวชมาเป็นยังไงบ้าง
ใช่
อ่าไปบวชมาดีครับ ดีในแง่ของ อ่าจริงๆตอนบวชผมมีอยู่สองเป้าหมายที่ไปก็คือหนึ่งก็คือบวชตามประเพณีแหละครับก็ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เอ่อได้ทั้งสองอย่าง
อืม
อย่างที่ตั้งใจไว้แล้ว
เหมือนคนบอกว่าแบบเจมแบบดูสงบดูเคร่งในผ้าเหลืองแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เราก็พยายามทำตามพระวินัยแหละครับหมายถึงว่าในในสิ่งที่ในสิ่งที่สงฆ์ควรควรปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเราได้อะไรจากสิบห้าวันนี้มา
คือด้วยความที่ตอนนั้นผมเอ่อบวชที่วัดบวรครับ ซึ่งที่นี่เขามีตารางเรียนแบบแน่นมาก เรียนก็คือเช้าเย็นค่ำอะไรเงี้ยครับ ก็ก็ได้ได้ได้เรียนกับพระอาจารย์หลายหลายหลายรูปครับ แล้วก็ได้ แนวคิดแล้วก็ได้หลักการจริงๆของของธรรมะว่าคืออะไร ซึ่งก็สามารถนำมาปฏิบัติใช้ได้
ไอพี่ไม่ได้ไปด้วยแล้วนะ
จริงๆเป็น
แลนไปดูอะไรนะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ใช่ตั้งแต่ปีที่แล้ว
พี่เขารออยู่
น่าน่าจะวางแผนประมาณปีหนึ่งอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราต้องรอให้เอ่อละครทุกอย่างจบเสร็จหมดแล้วก็เคลียร์งานของลูกค้าอะไรเงี้ยครับให้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็ได้
มีกลับ
เราถึงจะไปกิน
ใช่สิกูมันคน
คือคือตอนที่บอกก็
ไหนของขวัญวันเกิด
ก็ตื่นเต้นแต่ผมไม่ได้ตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยแต่ว่าไปไปไปวันที่ไปวันที่เห็นน้ำตาแตกจริงๆน่าจะเป็นตอนที่อ่าเข้าไปบวชวันแรก
โอ๊ยยังไม่
ใช่ตอนไปโกนผมอะไรเงี้ยครับผมก็ ตอนไปโกนโกนผมเขาก็จะเขาก็ปลื้มอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจ ไม่ได้พูดเลยครับแต่ก็แบบว่าน้ำตาน้ำน้ำตาซึมๆอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็คงถ้าเกิดว่าคนเป็นเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะแบบอิ่มเอมแหละครับ
สงสัย เราว่าเดี๋ยวเราต้องเอาเต้ยต่อแล้ว
ที่เห็นลูกได้บวช
รู้สึกว่าตัวเอง
มีเดี๋ยวไอ้เจมไง
ใช่ครับจริงๆก็มีหลายๆเอ่อเรียกได้ว่าเยอะมากเยอะมากครับเยอะมากตอนนี้ก็ก็ดีครับ พัฒนา
รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนเปลี่ยนไปยังไงบ้างอ่า
มีมี ดูสงบขึ้นไหมเลย
ดูสงบขึ้นไหมครับสงบขึ้นเหรอครับ จริงๆผมว่าก็คล้ายๆเดิมครับแต่ว่าก็ ก็ได้หลักการในการใช้ชีวิตแหละครับมันมันก็ทำให้ดู อาจจะภาพรวมอาจจะดูนิ่งขึ้น แล้วก็คือในหัวเราก็จะชัดเจนมากขึ้นว่าเราแบบกำลังเดินไปทางไหนกำลังทำอะไร เราก็จะได้มี มีการพิจารณาที่ที่ถี่ถ้วนขึ้น เอ่อจริงๆว่าอย่างนั้นก็ได้ครับว่าอย่างนั้นก็ได้
เหมือนที่เราโพสต์ไป
อ๋อครับ จริงๆก็ว่าว่าว่าอย่างนั้นได้ครับคือด้วยความที่ เอ่อ แก่นธรรมหรือว่าหลักธรรมคำสอนนะครับ คือมัน มันทำให้เราเข้าใจในความรู้สึกและอารมณ์ตัวเองมากขึ้น คือมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันเลยชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็น คือพอเรา พอเราเคลียร์กับตัวเองได้ดีขึ้น สิ่งรอบๆตัวมันจะง่ายขึ้นแหละครับ การทำงาน คนรอบตัวอะไรต่างๆนานา มันก็จะเริ่มง่ายขึ้นมากขึ้น
ไม่ได้มาไกล
อันนี้ยกตัวอย่างแต่มองอย่างอื่นก็ได้
เอายกตัวอย่าง
เออ
ยกตัวอย่าง อ่า อ่า ผมว่าเปลี่ยนไปไหมอะครับ ก็อาจจะ ไม่ ไม่แน่ คือไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปไหม แต่แค่เรา เรามองทุกอย่างอย่างที่มันเป็นไปโดยที่ไม่ตัดสินเฉยๆครับ คือผมว่าอันนั้นน่าจะใช่ ใช่ ๆ เรา เราก็ไม่ต้องตัดสินอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มองในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเป็นไป ตอนนี้ก็จริง ๆ ก็ ผมก็กลัวมันหายเหมือนกัน ก็ ก็พยายามที่จะ กลัวมันหาย คือ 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 คือผมรู้สึกว่าตอนที่ทำมันแล้วอะ มันเป็นแนวทางที่ดี ก็เลยคิดว่าจะพยายาม keep ให้ได้แบบยาวที่สุด
เออ มีไหมสวดมนต์ก่อนนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
นั่งสมาธิยังมีอยู่ครับ แต่ว่าสวดมนต์ก็อาจจะไม่ ไม่ค่อยได้มีบ้าง แต่ว่าถึงเวลาสวดมนต์ก็ทำ จริง ๆ คือ อันนี้ไม่ชัวร์ครับ อันนี้ไม่ชัวร์ เดี๋ยวอาจจะต้องรอวันและเวลาที่โอกาสที่เหมาะ แต่ดีมากครับ ดีมาก
สึกออกมาก็โชว์รูปหวานไง
อ๋อ
อ๋อครับ
อวยพรวันเกิดอวยพรวันเกิด
ใช่ ใช่ครับ ก็เป็นอวยพรวันเกิดโฟมเขาแหละครับ
ย้อนหลัง
คือตอนนั้น ตอนนั้นเป็น เป็นพระอยู่ แล้วก็เลย ก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ทำ ออก
เอ็นดูอ่ะ
ออกมาก็ทำ
เออ
ดูแปลกๆก็ไม่
แคปชั่นค่ะ ไม่แล้วรูปหัวใจเขามีคนกรี๊ดมีคนกรี๊ดเยอะ
อ๋อครับ ใช่ครับใช่ ๆ ก็
อ่า
เออ จริง ๆ ผมก็รู้สึกผิดเหมือนกันครับ ที่ คือวันเกิดเขาก็ผ่านมาแบบหลายปีแล้ว แต่ยังไม่เคยมีโอกาส อ่า อวยพรวันเกิดผ่านสื่อเลย
แต่นี่คือครั้งแรก
ก็ อันนี้คือครั้งแรกครับ แล้วก็ ก็
แล้วเขาว่าไงบ้างคะ
จังจังหวะที่จะกดโพสต์มันเป็นยังไง
และอ่า
ก็ไม่ได้เป็นยังไงนะครับ คือผมว่ามัน คือผมว่ามัน
มือไม้สั่นใจสั่นไหมเดี๋ยว
ไม่ ไม่ถึงกับมือไม้สั่นใจสั่นครับ
อ่า
ผมว่ามันก็ คือเป็นสิ่งที่อยากทำ
อืม
อยากทำให้เขาอะ เอ่อ ผมว่าเขาก็คงไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วแหละครับ ดูจากพฤติกรรมที่ผ่านมาอะไร
พฤติกรรม
แต่ก็ผมก็มีความเสียใจในใจ
บอกว่าคอมเมนต์หวานมาก My heart
โอ้
อ่า
น่ารักนิดหน่อย
ไปแล้วนะ รอแล้ว
คือ
รอแล้ว
เอ่ออันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของต่อๆไปว่าเราจะมี moment อะไรหรือว่าอะไรบ้างแต่ว่า
ดูมา ร้านมั้ง
คือผมว่าเราไม่สามารถชดใช้ในสิ่งที่เราไม่ได้ทำไว้ได้ คือ
แต่จริงๆในความรู้สึกเราที่ผ่าน
ก็แต่ก็แต่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดในในในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตต่อไป เขาคือเขาก็มีอะครับคือเขาก็บอกว่า อ๋อเพราะว่าเพราะว่าปีนี้ ปีนี้ไม่ได้มีของขวัญไม่ได้มีอะไรด้วยเขาก็บอกว่าคือการที่ผมได้ไปบวชแล้วมันตรงกับวันเกิดเขาแล้วเขาได้ไปแบบไปไปถวายอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาแบบชื่นใจ
คือเขาก็ไม่ได้ขออะไรเพิ่มใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แสดงว่าการโพสต์
อืมเป็นความสบายใจครับ
การโพสต์ครั้งนี้ก็เป็นการปลดล็อกเราอย่างหนึ่งด้วยไหมคะเรียกเรียกแบบนี้ได้ไหม
ครับ
เป็นความ
ปลดล็อกความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าที่เหมือนที่บอกเหมือนที่เจมบอกว่าก่อนหน้า
อ๋อที่ไม่เคยทำ
ที่ผ่านมาไม่กล้า
นี้ก็รู้สึกผิด
มา
โพสต์ไม่กล้าอะไร
มันไม่กล้าโพสต์
คือถ้าเกิดในแง่นั้นก็เรียกว่าได้ครับเรียกว่าได้ก็เรียกว่ามันก็เป็นแบบสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน
อืม
สิ่งที่ไม่เคยทำให้เขา
อืม
หลังจากนี้ก็จะมีลงรูป
ไม่ถามแล้วนะ
ก็ถ้าก็ถ้า
คำคำถามเมื่อกี้ถามแล้ว
ก็น่าจะมีแหละครับแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเอ่อจังหวะและโอกาสในวันนั้นว่าไปทำอะไรกันหรือว่ามันไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ก็
อ่า
รอดู
คำถามธรรมเนียม
ครับ
หลายคนบอกว่าบวชแล้วจะเปลี่ยนเรื่อง <laughs> คำถามธรรมเนียม
ตามอ๋อตามธรรมเนียมคือบวชแล้วเบียดเลย
เออ
เอ่อน่าจะยังนะครับน่าจะยัง
เออยังไม่เร็วๆนี้
ครับ ใช่ครับ
อ่า
อันนี้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคร
เหมือนจะถามอะไร
ขอบคุณครับ
ับ
อ๋อจะถามเรื่อง